อ่าสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะอ่าช่องแม่หมูเขื่อนลำปาวเด้อจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้อง <laughs> วันหยุดพี่น้องวันหยุด วันหยุดตรุษจีนเนาะอาจสิไปเที่ยวหรือว่าสิไปทำบุญยังบ่รู้เลยนะต้องถามโชเฟอร์ก่อนเนาะว่าสิพาไปไส <coughs> นะพี่น้องเนาะไปเที่ยวสิพาไปเที่ยวไสล่ะเฮ้ยมื้อนี้เบิ่งแหน่สิพาพี่น้องไปเที่ยวไส
จะไปทำบุญนี่แหละ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปวัดไหน
อืมพี่น้องก็ยังบ่รู้ว่าซั่น
ยังเดาไม่ถูก ทำบาปมาเยอะแล้วทำบุญซะบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ
ไปทำบุญพี่น้องบ่รู้สิไปทำบุญไสพะนะอ่าอยากให้พี่น้องมาชมบรรยากาศไปนำกันนะพี่น้องเนาะชมบรรยากาศข้างทางไปนำกันแถววัด ออกไปทางทางชลบุรีทางพู้นล่ะมั้งเนาะจะไปทางพู้นแหละมั้งอันนี้กำลังออกเดินทางนะพี่น้องกำลังออกเดินทางจากบ้านเนาะก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนำทางให้พี่น้องได้รับชมกันจ้ะโอ้ยถนนกับพี่น้องเอ้ยถนนคุกคักคุกคักอยู่มาเด้อพี่น้องมาไปนำกันเขาเจ้าเฮ็ดถนนมาขุดคลองบ่นี่ฮะเฮ็ดหยัง
เขาขยายถนนไง
ขยายถนนนะพี่น้อง
เขามีตอกเสาเข็มเนี่ยขยายให้กว้างกว่าเดิม
ต่างๆคลอง
ตอนนี้กำลังอยู่ใน เวลาก่อสร้างอยู่
ถนนสุขุมวิทเนี่ยเนาะ
จะสุขุมวิทสายเก่า
ถนนสุขุมวิทสายเก่าพี่น้อง เรากำลังกันต้อง
ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จ
ขยายถนนอีก
ขยายถนนให้มันกว้างไปอีก เดิมๆมันเป็น สองเลน ขยายกว้างทำยาวๆไป
ตอนนี้ออกเดินทางก่อนเนาะบ่รู้ว่าสิไปจุดหมายหม้องใด
นะ
<laughs> บ่รู้ว่าจุดหมายหม้องใดบ่รู้เลยแต่ว่าขอออกเดินทางก่อนเนาะช่วงนี้เนาะ อาจจะไปหม้องใดเดี๋ยวสิ เอา ถ่ายคลิปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่แหละ กำลังก่อสร้างพี่น้อง
รถก็เยอะ วันนี้ มีแต่รถพ่วงรถสิบล้อ
มื้อนี้วันตรุษจีนเนาะพี่น้องวันตรุษจีนวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องมื้อดีเนาะมื้อนี้เป็นมื้อดี วันที่ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องจ้ะ มื้อดีวันดีนะพี่น้องเนาะ พาไปทำบุญ โรงงานหยุด โรงงานหยุดหนึ่งวัน เลยสิได้โอกาสถือโอกาสนี้ไปทำบุญพี่น้อง อะไรพ่อ
เมื่อวันอาทิตย์นะ
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออ นี่นี่นั่งตรงนี้นี่
อ๋อก็นั่งเขานั่งกันแถวนี้แหละ
เออนั่งตรงนี้ถ่ายไว้
ใช่ก็นั่งกันแถวนี้แหละ
ถ่ายนี่คนเยอะ
ชมบรรยากาศริมทางนะพี่น้อง ภาพบรรยากาศสวยๆ ร่วมเดินทางไปนำกันเว้ยพี่น้องเด้อ มาร่วมเดินทางไปนำกันแม่หมูสิพาไป ทำบุญเด้อมื้อนี้
ระบายอากาศหน่อย อากาศมันฟุ้ง
แล้วทำไมไม่เอาไอ้นั่นน่ะที่ติดไอ้นั่นมาด้วยพอง ตัวติดกล้องในรถน่ะ
ดูติดกล้องอะไร
เอาที่เขามาให้
เอาแล้วทำไมไม่เอาล่ะ แถวนี้ว่างว่างเยอะเลย
ที่ว่างใช่
ใช่ มาจริงก็มาแถวนี้ก็ได้
แต่ไม่ไม่มีต้นไม้นะริมนี้เนาะ
ไม่มีแต่แบบมีร่มแล้วก็นั่งที่ร่มไง เอาร่ม
ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ไม่มีต้นไม้
บอกเขากำลังเคลียร์พื้นที่ เพราะเขาตอกเสาเข็มเสร็จไปแล้ว อ๋อด้านนี้มีเนี่ยผักตบ
เออนี่ฝั่งนี้มี
อันนี้มันเป็นทางเข้าไปถึงอ่ะ อ่าคลองเจ็ด เข้าไปบ้าน วันชัยที่เป็นคลองน้ำ คลองแยก
เขาเรียกคลองอีหยังเนี่ย
คลองสุขุมวิทไง
อ่ะเดี๋ยว
ยกยอ
ใช่ก็ยกยอข้างทางก็ยกยอเนาะ
อันนี้ก็ยกยอ
ก็ยกยอ อันนี้มันคลองส่งน้ำใช่ไหม
นี่แหละคลองส่งน้ำสะพาน
อ่ะเนี่ย เนี่ยสะพานคลองส่งน้ำพี่น้องสะพาน
แห่งแรกของประเทศไทยที่พ่อ
เนี่ยสะพาน
หลวงทำไว้
เนี่ยเห็นไหม
สะพานเดินน้ำลอยลอยชั้นบนเลย
สะพานเดินน้ำเวลาน้ำมาหลายๆเนาะตอนมาหลายๆ
เออ ขึ้นข้างบนเลย
ก็จะสูบลงทะเลเนาะ
ใช่
นี่แหละพี่น้องนี่แหละ คลองส่งน้ำแล้วเนี่ยกำลังจะลอด ลอดคลองส่งน้ำ อ่ะพี่น้องอ่ะคลิปนี้แม่หมูก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ แต่คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่หมูมาบอกว่ากำลังจะไปทำงานเอ้ยกำลังจะไปอั่นไปเที่ยวไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันหยุด อ่าฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะเด้อ ขอบคุณมากมายจ้าแม่หมูเขื่อนลำปาวจ้าขอบคุณค่ะ